ໄມ້ຂຶ້ນມາແລ້ວເຮົາກໍຍື່ນເອົາ ຍື່ນເອົາ ຍື່ນເອົາ.
ເບິ່ງ ໃຜໄດ້ຫຼາຍກວ່າກັນບາດນີ້. ໃສ່ຖົງຢາງເດ້.
ມັນຂາດ.
ຖົງຢາງຂາດເລີຍ. ປາ ຄືຜູ້ໄປໃສ່ກະຕ່າຜູ້ໄວ້ ເດ້ນະກະຕ່ານະພໍ່.
ມັນກອງລະຢາກ ເนื้ອຢາກກິນໄດ້ສຸມປີ ໃຫ້ໜູໄປກ້ອຍແຈ່ວ.
ໃຜຊິກ້ອຍແຈ່ວ?
ອ້າວ
ນ້ອຍຊິໄປກ້ອຍແຈ່ວ. ໂອ້ຍ ໄປກິນສົມແມ່ໝູຄ່ຳນີ້. ເອົາໄປ ໄປກ້ອຍ.
ໄປກິນຢູ່ຖຽງພຸ້ນ.
ກິນຢູ່ຖຽງ. ສະບາຍດີປ້າລຸງຍັງ?
ສະບາຍດີປ້າລຸງ.
ເອີ
ໄງ ເອົາຕົວນີ້ໄວ້ ຕົວນີ້ກິນ.
ຕົວນີ້ໄວ້ ຕົວນີ້ກິນ. ໂອ້ໂຫ ສອງຄົນນີ້ ຄືວ່າຂອດໄດ້ບັກຫຼາຍ ໄດ້ 10 ໄດ້ຫົກເຈັດໜ່ວຍແລ້ວ.
ໂອ້
<laughs> ກະຕົວບໍ່? ຍັງໃສ່ຖື ໂອ້ຍ ອີຂີ້
ຖືເມື່ອແຕ່ວ່າ
ໃຜເອົາ ໃຜມາ ໃຜມາ ບໍ່ດີເມືອແລ້ວ.
ບໍ່ໃຫ້ເມືອ.
ມາພີ້ກ່ອນ.
ບໍ່ໃຫ້ເມືອ.
<laughs>
ມາພີ້.
ສຸເພິ່ນມາອອກມາເອົາລົດຖີບ ແລ້ວກໍເມືອ.
ເອົາພີ້ກ່ອນໜ້າຄາວໜຶ່ງ.
<laughs> ກຳລັງກ່ຽວ ກຳລັງກ່ຽວເຂົ້າ. ເອີ ໄປແລ້ວ ໄປແລ້ວ ລິງນ້ອຍມາແລ້ວ.
ມາເອົາແມ່ເສື້ອແຂນຍາວນະ. ເອີ ໄປຊະ.
ເອີ <laughs> ໄປແລ້ວ ເຮົາກໍຊິມາໃໝ່ນາງວ່າ. ອ້າວ ໝໍນີ້ລັງເລ ແລ້ວກຳລັງລັງເລ ວ່າ ຕອນແລກໝໍຊິຖືປາຄາມໄປກິນ ຄຳພອງ ໄປແລ້ວຜູ້ສາວວ່າຊິມາໃໝ່ ທອດ.
ພອງ ເຂົາຊິມາຕີມຶງແລ້ວພອງ. ເຂົ້າໂຮງຮຽນບໍ່?
ໄດ້ຈັກໂຕແລງຊື້ນະ?
ໄອ້ຄູເກັບຕະກໍຢູ່ບໍ່?
<laughs>
ຮະ? ປ.5 ເກັບຕະກໍຢູ່ບໍ່?
ແຄ່ນັ້ນແຫຼະ ນ້ອງເດືອນມາແລ້ວ. ນ້ອງຫຼີກກໍມາວັນນີ້ພີ່ນ້ອງ ຕອນແລງ ມາຕອນຄ່ຳໆ
ເອົາ
ມາເອົາລົດຖີບ ແລ້ວກໍເພິ່ນບອກແມ່ວ່າບໍ່ໄດ້ຊ່ອຍເດີມື້ນີ້ ເພິ່ນວ່າ ແມ່ນບໍ່?
ຂຶ້ນໄປເຂົ້າໄປທຳໄມ?
ກູກ້ອຍແຈ່ວ.
ໂອ້ຍ ມັນກໍໄປທຳໄມ? ໄປທຳໄມ?
น้องหลีดมาแล้วพี่น้องน่ารักมากเลย <laughs> กินละ
เฮาผ่ากินละ
<laughs> เฮาผ่ากินละ
ไปหลักมันกระบกนะ
เฮานี่แหละ
หาหลัก
<laughs>
บ่ได้
สบายดีป่ะลุง
นั่นน้องหลีดมาแล้ว
โอ้ยน้อยมึงมีใช้มึงสิไปน่ะ
อ้าวคู่นี้ยังบ่จบยังบ่จบน้องเดือนมาแล้วพี่น้อง
สบายดีป่ะลุง
กินอีหยัง
บก
กินมากระบกมาเอารถถีบน้ำเอลีดบ่ขี่ยังออกมาบัดนี้
ขี่รถ
ขี่เครื่องบิน
ขี่รถถีบบัดเมื่อได้สักขี่คนละคันเมื่อ
เมื่อกระทิมรถทีวีเดือนด้วยนี่ขี่รถอีเมื่อ
เดี๋ยวเขาออกมาเอาอีก
ก็ว่าเอารถเดือน
ดีบ่
แล้วก็ป้ารถเฮาอีกบ่พอ
เออ
ก็ออกมาเอารถเฮาบัดนี้
ที่เอารถถีบอยู่บน
แม่น
เดี๋ยวเอารถอยู่บนตี
พ้องอย่าเหยียบเข่าตี้นั่นน่ะบ่พ้องนี่เนาะเนยคุณเนย
ปีเฮานี่พ่อ
อ้าวเพิ่นบ่เห็นไอเดือนหลายมื้อเถื่อไอเดือนบ่ค่อยออกมา
ปีเฮานี่พ่อ
ระวังบ่แดงไพ่เด้อบ๊ายบายเมื่อเกาะเมื่อ
กลับกันนะจ๊ะ
จ้าบ๊ายบายเสี่ยวเกี่ยวแล้วบ๊ายบาย
ก่อนน่าจะเงียบนะ
เออพอเห็นไหมหรือพอ
โอ้
เออ พ่อบอกว่าซอยเกี่ยวขาวเสาร์อาทิตย์จะออกมาไหม
บ่เกี่ยวเขาบ่ให้เงิน
โอ้ยวันเสาร์อาทิตย์กันนะ
เออ
เที่ยงซะก่อน
แล้วที่โทรบอกว่าไปครูมึงอยู่ในผักโรงเรียนนะ
<laughs>
ไปครูผักโรงเรียนเด้อมึงเด้อ
เนยดีใจบ่เออดีดออกมา ดีใจทำไมไม่กอดกันมาแล้วมาแล้วไหนกอดอลีดให้เบิ่งดู
ไป
แพงอลีดเด้อเอ้ยคิดฮอดเอื้อยเบิดมือเอื้อยไปโรงเรียนปลาเด้
โอ้ยเนยเอ้ย
นี่จะกอดไอหลีดไอหลีดหายเก่งนะ
เออลีดสิเมื่อปลาแล้วบัดนี้เออเอ้ย
โอ้
เนยแพงอยู่บ่เออลีดนะแพง
เงินเยอะดี
<laughs> มอหูอลีดขอดเงินเช็คอันหัวสูงอะนะ
ปนมาเลยปนมา
ปวดมาแบ่งกันบ่
แบ่งพ่อกับแม่นำเด้อเนย
เนยกูไปก้อยแจ่วไหน
อ้าวหมอนี่อยากกินแต่สูง
อ้าว
อ้าวมึงมันจะบอกพ้อง
เออ
แต่ว่ายังบ่ได้เปลี่ยนอยู่เปลี่ยนนี่พอ
ใส่สักอย่างไงนุ่งจัก3 มื้อจะเปลี่ยน
เฮาจะเอาให้ โอ้ เสือเมียหายหาย
เกี่ยวข้าวพี่น้อง ยังเกี่ยวอยู่
บ๊ายบาย มากันเด้อ
เอาไปตอนไหนเมื่อสิครับ
<laughs> เราบ่ให้เมือซ้ำ ว้าว
เมือกันได้ไหม
เออ เมือซะ
เมือกันเด้อ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย ยังบ่ทัน
บ๊ายบายเลย
ไปฮอด ไปทันได้ฮอดบ่าย มันค่ำแล้วนี่
ได้มือ เออ มือว่าไปเลย โดย มึงดู มือว่าไปเลย
คำพองอยากกินแจ่วเดี๋ยวยังบ่เลิกอยู่
เออ
บายบาย สบายดีป้าลุงก่อน
สบายดีป้าลุง
บอกป้าลุงด้วยสิเมือแล้ว
ไปใส่
เออ
เมือยัง
โอ้ย พาไปได้เฮือนทางดินเลย
เมือเอาข้าวมาเอ้ยเนยจักหมา
บรรยากาศกำลังค่ำๆ
โอ้ย อีพ่อก็ได้
บ่ ไปเมือ เมือ เมือ ค่ำแล้ว ไป
งับไป
ไป
ไปนะ ไปแจ่ว
ปื้อ เนย บ๊ายบาย เจอกันใหม่ ขึ้นมาจากเกี่ยวข้าวกะจนค่ำ เพื่อนึ่งข้าวสุกแล้วกะเฮ็ดกิน เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินพี่น้อง เขาดาวกำลังหั่นเนื้อพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง กำลังเฮ็ด กำลังหั่นเนื้อเนาะ
เนื้อ น้องหลีดก็กลับบ้าน น้องเนยก็กลับบ้าน
น้องหลีดเดินมาเอารถจักรยาน
ก็กลับเมือ บ่ดาวกำลังเข้าครัว ตอนนี้กำลังจะเฮ็ดหยังสู่เฒ่าแม่กิน เนื้อพี่น้อง ขออภัยนำคนบ่กินเนื้อเด้อ อันเพิ่นสิเฮ็ดหยังบ่ ลวนบ่ กำลังหั่น บาง เอาบางบ่ เอาแบบบางๆ
เอาเนี่ยออก นี่อ่ะ
สีก็บ่อยากงามปานใดเนาะ จักงัวหยัง งัวเถิกบ่ ลวนกิน เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวเนื้อกินได้คิดอยาก คือสิแซ่บเนาะ ใส่อันน่ะกิน ป้า จักมื้อต้องได้เฮ็ด คันคิดอยาก ว่าได้สิลวน เพราะว่าถ้าแม่เพิ่นอยากกิน อยากกินแนวนี้ เพิ่นเห็นเพิ่นเว้าแต่เฮิงนั่นแหละ
เออ กินนี่ เอาไปแต่ถือเอาไปค่ำมันก็บ่ได้
เนาะ มื้อนี้เฮาไปแบบว่า 11 โมง ไปเฮาไปเที่ยงเนาะ ก็อยากเบิด มื้อนี้เฮาก็ไปแต่เช้าแน่ 9 โมง 10 โมงนี่แหละ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินคือเก่าพี่น้อง หมกหน่อไม้แต่มื้อวานนี่ ยังเหลือคือเก่า สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณขอบคุณหลายๆ เด้อที่เข้ามาเบิ่งมาชม สำบายดีพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อ ที่ช่องบ่าวดาวพี่น้อง